2 ราศีได้โชคจากคนใกล้ตัวเร็วๆนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงแม่นกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีกุมโชคพอมีมาบ้างจากคนใกล้ตัวและช่วงนี้คนรอบข้างดีคอยเป็นกำลังใจให้ตลอด ราศีสิงห์โชคมีเข้ามาบ้างแล้วและช่วงนี้เริ่มมีเรื่องดีๆหลังจากที่อดทนรอมานานเช็คดวงโชคลาภทั้ง12ราศีได้ที่ Facebook เด็ดดวงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะรู้ทันดวงก็รับมือได้ทันดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665